นี่ก็เป็นทรง บ๊อบทุยกลาง ผลงานการตัดซอยของช่างอุ จากร้านกำเนิดซาลอนนะ อยากจะได้ทรงนี้นะครับก็จองคิวมาได้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ 081-985-6234 และ 062-548-3999 แล้วก็ ม้วนไดนะครับเป็น วอลลุ่มนะครับให้มีสปริงมี curve นะครับเพื่อให้ผมมันมีมิติแล้วก็ทรงผมที่ชัดเจน เหมาะสำหรับสวครับสูงวัย นะครับ สูงวัยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ผลงานช่างอูนะไม่ใช่ช่างใหญ่ บอกไว้ก่อน
ผลงานช่างบ๊ายบาย